ค่ะ
ก็ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ก็คือครั้งนี้นะคะแบรนด์ Lovely Plus เป็นการจัดอีเวนต์ครั้งแรกค่ะ แล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
อืมเป็น
การร่วมงานกับญดาเป็นไงบ้าง
น้องยะ ก็ก็น้องก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ แล้วก็เป็นคนตาสวยค่ะ แล้วก็เป็นเด็ก gen ใหม่ที่ตรงกับกลุ่ม target ของแบรนด์เราอะค่ะ
ครับจุดเด่นของแบรนด์เรามันยังไงบ้างฮะ
Contact Lens Lovely Plus นะคะสำหรับจุดเด่นก็คือเป็น Contact Lens ที่นิ่มใส่สบายตาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะของเราผลิตจากโรงงานนะคะที่มีคุณภาพระดับโลกจากประเทศเกาหลีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือราคาค่ะจับต้องง่ายเข้าถึงทุกกลุ่มค่ะ
อ่าถ้าใครอยากซื้อขายที่ไหนบ้างครับ มีสาขา
ก็ตอนนี้นะคะของเราก็มีวางจำหน่ายนะคะ ตามร้าน Beauty Store ชั้นนำทั่วไปห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็สำหรับคอลเลกชันใหม่ค่ะ Jelly Berry นะคะ ก็วางขายที่ร้าน Beautrium เป็นที่แรกค่ะ
แล้วการตลาดปีนี้จะเป็นยังไงบ้างคะในฐานะที่มีพรีเซนเตอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็การตลาดของเรานะคะสำหรับปีนี้ก็แน่นอนว่ามีน้องญดามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วก็ของเราก็มีการโปรโมทค่ะทุกแพลตฟอร์ม ทุกช่องทาง แล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นประจำเดือนต่างๆค่ะ ในทุกๆเดือน
อ่ะญดาบ้าง
อ่ะถาม
อ่ะ
ลูก
ยาดาหน่อยค่ะ
ยาดาบ้าง
ความ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์
รู้สึกฮะ
หนูดีใจมากๆเลยค่ะที่พี่เลิฟให้โอกาสให้หนูได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มีงาน fan meet เป็นของตัวเองแล้วก็ที่เลือกแบรนด์ Lovely Plus ก็เพราะว่าปกติหนูเป็นคนใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วด้วยงานเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเราก็มองหาหลายตัวมากแล้วพอเรามาลองแบรนด์นี้เรารู้สึกว่ามันใส่สบายตามากๆอันนี้คือสิ่งที่หนูแบบค่อนข้างให้ความสำคัญซึ่งเขาก็แบบทำมาตอบโจทย์เด็กรุ่นใหม่อย่างหนูอย่างเงี้ยค่ะมีลายให้เลือกเยอะสีสวยค่ะ
อืมโดยส่วนตัวเราเองเราชอบลายไหนอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆอะหนูอะจะเลือกใส่ลายอะตามโอกาสที่เหมาะสมอะอย่างลุควันนี้ลุควันนี้หนูก็จะเลือกลายที่ดูให้มันแบบตากลมโตน่ารักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสีที่หนูชอบจะเป็นสีแบบออกไปในทางโทนเทาๆฟ้าๆก็จะเป็นสี
อืม
grey อย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ค่ะ เตรียมตัวยังไงบ้างคะกับแฟนมีตวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็วอร์มเสียงรอมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ร้องคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เพราะว่าอุ๊ย spoil หรือเปล่า
อุ๊ยเป็นยังไงฮะ
เออยังไงล่ะร้องเพลงร้องเพลงนะ
ยังไงล่ะ เออ
spoil
ไม่เป็นไรได
ไม่เป็นไรได้
้ ยินด
ก็เตรียมตัวมาค่ะเตรียมตัวตั้งใจมากๆแล้วก็รอมาเจอทุกคนค่ะ
ี
อืม
ครับอ่ะฝากเลยครับฝากสินค้าหน่อยฮะ
พี่เลิฟค่ะ
ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยครับ
ก็อยากจะฝากนะคะ Contact Lens แบรนด์ Lovely Plus นะคะ ก็ เป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลีที่สำคัญนะคะ มีอย.ปลอดภัยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็บริหารงานโดยคนไทยค่ะ ก็อยากจะฝาก Contact Lens แบรนด์ Lovely Plus ไว้กับทุกๆคนด้วยนะคะ
อายาดาเสริมหน่อย
ค่ะฝากนิดนึง
ก็ ค่ะฝากด้วยนะคะทุกคนก็ถ้าใครรักญดาก็ต้องรัก Lovely Plus ด้วยนะคะ
โอเค
โอเค
อย่าเพิ่งยิ้มเห็นฟันนะลูก มองกล้องไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งยิ้มเห็นฟันนะ
ขออนุญาตนะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ครับ
เออเออ
อ่าหัวใจของคนรัก
เออ
นะคะหนึ่งสองสามขอ ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ อันนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ถือได้เลยค่ะ
เข้ามาเข้ามาเลยค่ะ
แกรม
ให้เราถือ
ให้พี่ยะ
เออ
ไว้หนึ่งรูปนะ
สูงหน่อยได้ไหมคะ
เอาไว้
อ่า โอเค
กล้องใหม่นะ
ดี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 
ค่ะ เดี๋ยวไล่นะคะหนึ่งสองสามค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ไล่ไปเลยค่ะ
ขอกล้องนี้ก่อนนะครับ
สามสองหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ
ว่าเลยครับตาม
Welcome to Star Society.